เอาละครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าแอร์เคลื่อนที่มันตัดการทำงานบ่อยๆมันจะกินไฟกว่าแอร์ไม่ตัดการทำงานนะครับผม คือเดี๋ยวผมมาทำคลิปนี้ให้ฟังนะครับ คือผมเห็นคอมเมนต์มาแบบเยอะมากนะครับ คือตอนแรกผมว่าผมยังไม่ทำนะ แต่คือแบบอดใจไม่ไหวละ คือเดี๋ยวผมมาทำให้ดูแล้วกันว่าผมอาจจะเปิดหนึ่งชั่วโมงนะ ก็คืออันนี้คือผมจะทำเป็นแอร์บ้านนะครับ ผมจะทำการเปิดหนึ่งชั่วโมง แบบไม่ให้มันตัดการทำงานเลย เปิด สิบหก องศา แล้วก็จะเปิดอีกหนึ่งชั่วโมงให้มันตัดทุกๆห้านาทีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแบบไหนมันจะประหยัดค่าไฟกว่ากันนะครับ บางคนจะคิดว่าแอร์มันตัดการทำงานบ่อยๆ มันกระชากไฟอย่างเงี้ย มันดึงไฟไฟไปเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะกินไฟกว่า เมื่อก่อนผมเคยคิดแบบนี้เหมือนกันครับผม แต่พอผมได้ทำการทดสอบดู แล้วมันไม่ใช่ครับผม ก็คือตัดการทำงานบ่อยๆ ประหยัดค่าไฟกว่านะครับ คือคลิปตัวเนี้ยผมเคยทำแล้ว มันอยู่ในช่อง YouTube ของผม ก็คืออยู่ในคลิปไหนไม่รู้เหมือนกันนานมาก ผมจะทำการวัดแบบเปิด สิบหก องศากินไฟกี่หน่วย แล้วก็เปิดไล่ขึ้นมาเลย สิบหก องศา สิบเก้า องศา ยี่สิบสอง องศา ยี่สิบห้า องศาอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับผม ผมเคยทำไปแล้วว่าเนี่ยมันประหยัดค่าไฟกว่ากัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดสอบกับแอร์บ้านหรือเป็นแอร์ติดผนังนั่นเองนะครับ ก็แอร์บ้านตอนนี้ผมกำลังเปิดทดสอบอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วคอมแอร์ยังไม่ตัดการทำงานเลย ผมเปิดประมาณ สิบหก องศาเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะตัดหรือเปล่านะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิว่ามันจะประหยัดค่าไฟหรือว่ามันจะกินไฟเท่าไหร่ เออพูดผิดอยู่ได้อะ อ่าเห็นไปสิบหกองศาเลยกันทีเดียว ก็คือผมทดสอบแอร์ตัวนี้แหละให้ดู แล้วก็ผมจะทำการ ปรับให้มันตัดการทำงานเอง ก็ไม่ได้ดิ ปรับให้มันตัดการทำงานทุกห้านาทีก็คือผมจะเพิ่มองศาขึ้นไปประมาณนี้นะ มันจะตัดการมันจะตัดการทำงานของมัน เออประมาณนี้ แต่ผมทดสอบให้ดูแล้วกัน เผื่อใครแบบยังสงสัยหรือแบบเพิ่งจะซื้อแอร์มาใหม่ หรือแบบใครคนเก่าก็คือแบบยังคิดว่าการตัดการทำงานบ่อยๆมันจะกินไฟกว่าไม่ตัดการทำงานเลยอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดู ข้อดีข้อเสียของมันก็มีนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้แอร์เคลื่อนที่ใช้กับมุ้งแอร์แล้วตัดการทำงานบ่อยๆประมาณนี้ ข้อดีคือประหยัดค่าไฟครับผม ข้อเสียครับผม ร้อนหายใจไม่ออก <laughs> คือถ้าเกิดสมมติว่าในมุ้งเราอ่ะมันตัดการทำงานไปแล้วมันจะรู้สึกร้อนร้อนเสร็จปุ๊บมันจะหายใจไม่สะดวกครับ ถ้าเกิดเป็นอากาศเย็นๆอ่ะมันถึงจะหายใจสะดวกนั่นเองนะครับผม ผมก็ทำการเปิดไม่ให้มันตัดการทำงานเลยนะ ที่ผมเคยใช้มานะครับ แอร์บ้านเหมือนกันครับ หรือแอร์ติดผนังเหมือนกันครับ ถ้าเกิดสมมติว่าตัดการทำงานตัดการทำงานบ่อยๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าหายใจไม่ออกนะ ผมเป็นเหมือนกันนะ ห้องผมขนาดใหญ่มากเหมือนกันครับ แต่ว่าแอร์มันตัดการทำงานเสร็จปุ๊บผมรู้สึกหายใจไม่ออกเลย คือหายใจไม่สะดวกอะไรประมาณนี้นะ คือแบบอากาศเหมือนมันจะไม่มี แต่พอแอร์มาทำงานเย็นเหมือนเดิม หายใจสะดวกเหมือนเดิมซะงั้น ไม่รู้มันดึงอากาศมาจากไหนไม่น่าจะมีดึงอากาศมาหรอกมันน่าจะเป็นความเย็นที่แบบ ผมไม่รู้เหมือนกันนะอธิบายไม่ถูกว่าอากาศมันมาจากไหน แต่ว่าเราเปิดประตูเข้าออกเข้าออกประมาณประมาณเนี้ยอากาศมันก็เข้ามาแล้ว แต่ว่าที่แบบมันร้อนอ่ะมันทำให้หายหายใจไม่สะดวกนั่นเองนะครับอืมจะประมาณนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราจะพากันมาชมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะ ว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะเปิดแบบไม่ตัดการทำงานเลยกินไฟกี่หน่วยกี่บาทนะครับผมของผมหน่วยละแปดบาทนะก็คือจะหนักอยู่เอาเรื่องโอเคเดี๋ยวมารอกันครับ โอเคครับผมบทสรุปก็ออกมาเป็นที่จะเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมก็จะทดสอบต่อไปอีกนิดนึง ผมเปิดประมาณ ไม่ให้มันตัดการทำงานใช่ไหมครับก็คือเปิดที่สิบหกองศาไม่ตัดการทำงานเลยก็คือมันกินไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หน่วยนะครับผมถ้าเกิดคิดเป็นเงินก็ประมาณแปดบาทนิดๆนะครับเพราะว่าของผมหน่วยละแปดบาทถ้าเกิดตาม การไฟการไฟฟ้ามันก็จะลดลงไปกว่านี้นะการไฟฟ้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหน่วยละกี่บาทนะครับหน่วยละสี่บาทห้าบาทอะไรประมาณนี้นะครับตามการไฟฟ้านะครับผม แล้วผม ชั่วโมงต่อมาผมทำการทดสอบ ก็คือ เป็นการเปิดทุกๆห้านาทีนะครับผม ก็คือ อ่าคอมแอร์จะทำงานห้านาทีแล้วก็จะตัดการทำงานอีกห้านาทีประมาณนี้นะครับภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับผลปรากฏว่ากินไฟไป ศูนย์จุดแปด หน่วยนั่นเองนะครับผมอ่ามันลดลงมานะครับ <laughs> คือมันลดลงมาประมาณ ศูนย์จุดสี่ หน่วยนั่นเองนะคือค่าไฟจะประหยัดขึ้น ศูนย์จุดสี่ หน่วย ถ้าเกิดคิดเป็นเงินก็ถ้าเกิดตามของผมนะหน่วยละแปดบาทก็ประมาณสามบาทเกือบสี่บาทนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงที่มันถูกลงมานะครับผมก็คือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้ แล้วก็ผมห้องผมอ่ะก็คือไม่เปิดแอร์หนึ่งชั่วโมงผมใช้กระทะไฟฟ้านะครับทำกับข้าวนะ ไฟกินอยู่ที่ ศูนย์จุดหก หน่วยนะครับผมอือหือประมาณสักสี่บาทเกือบห้าบาทนิดๆเลยนะเนี่ยถือว่ากินไปเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบต่อไปนะก็คือชั่วโมงต่อไปผมจะทำการไม่เปิดอะไรเลยก็คือเปิดแค่ที่ผมเปิดเมื่อคืนก็คือมีหลอดไฟมีคอมพิวเตอร์มีตู้เย็น อ่าก็จะประมาณนี้นะครับเราลองดูว่าหนึ่งชั่วโมงกินไฟกี่หน่วยนะครับผม เราก็จะไปหักลบกับแอร์ว่า ถ้าเกิดเราหักไฟห้องเราไปแล้วอะแค่แอร์เฉยๆมันกินไฟเท่าไหร่นะเรามาทดสอบให้ดูแอร์ผม หนึ่งหมื่นสองพัน BTU นะครับผมเป็นแอร์ติดผนังแอร์บ้านนั่นเองนะครับผม และชั่วโมงต่อไปผมจะทำการทดสอบเปิดประมาณยี่สิบเจ็ดองศาให้มันตัดการทำงานของมันเองก็คือจะไม่ทำเหมือนเมื่อคืนเมื่อคืนคือผมจะปรับองศาให้มันตัดทุกห้านาทีแล้วก็ให้มันทำงานทุกห้านาทีคือแบบเพิ่มองศาลดองศาอะไรประมาณนี้ทำเองนะครับเดี๋ยวอีกชั่วโมงต่อไปนะครับผมจะทำการเปิดประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาปล่อยมันตัดการทำงานไปเองเลยก็คือถ้าเกิดมันตัดการทำงานไปเองมันจะตัดนานกว่านะครับแล้วก็กว่าจะกลับมาทำงานประมาณนี้แบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าไฟมันจะลดลงไปอีกกี่บาทนะงงกันหรือเปล่าถ้าเกิดงงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปก็ขอเป็น อ่าไฟห้องเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องนะครับไม่รวมแอร์นะว่ามันกินไฟกี่หน่วยนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ครับผ่านไปประมาณสักสิบนาทีได้แล้วครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนึงครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการทดสอบมาแล้วนะก็คือไม่เปิดแอร์เครื่องไม่ไม่เปิดแอร์บ้านเลยนะครับไม่เปิดแอร์อะไรเลยก็คือมีแค่แบบไฟก็คือมีคอมมีหลอดไฟอะไรประมาณนี้นะครับตู้เย็นก็คือมีแค่นี้กินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง หน่วยนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับผม โอ้ กินไฟน้อยอยู่นะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปิดแอร์ต่อนะเปิดประมาณ ยี่สิบเจ็ดองศาให้มันตัดการทำงานเองอะไรประมาณนี้เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงจะมาดูนะครับว่ามันจะกินไฟไป กี่หน่วยนะครับผมกินกี่บาทนั่นเองนะแต่ว่าห้องตอนนี้มันยังไม่เย็นใช่ป่ะกว่ามันจะตัดการทำงานมันก็จะใช้เวลานานมากเลย ไม่งั้นผมก็ขออาจจะทดสอบประมาณสักสองชั่วโมงดูแล้วกันนะหนึ่งชั่วโมงนะผมไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ประมาณสักสองชั่วโมงในการทดสอบแอร์ตัวนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง มองไม่เห็นกันหรอก <laughs> กำลังทดสอบไปอยู่ครับผมโอเคแต่มาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับผมผมก็ทดสอบมาจะหมดแล้วนะครับ ก็คือ อย่างนี้ครับผม อาจจะมองไม่เห็นแต่ผมเล่าให้ฟังแล้วกัน ก็คือผมเปิดหนึ่งชั่วโมงให้คอมแอมตัดการทำงานเองนะครับผมทำงานเองเลยก็คือกินไฟไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด หน่วยนะครับชั่วโมงแรกนะครับผมส่วนชั่วโมงที่สองกินไฟไป ศูนย์จุดห้า หน่วยครับโอ้โหถือว่าลดลงมาอีกนะ ถือว่ามันตัดการทำงานเองอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันอย่างนี้คือประหยัดค่าไฟกว่านั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ผมสรุปให้ฟังนะครับว่ามันยังไงก็คือหนึ่งครับผมผมเปิดแอร์ไม่ตัดการทำงานเลยมันกินไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หน่วยนะครับผม สองนะครับผมผมเปิดให้คอมแอร์ตัดการทำงานทุกๆห้านาทีก็คือมันจะทำงานไปห้านาทีผมก็จะปรับอุณหภูมิให้ให้มันตัดการทำงานนะครับก็คือพอมันตัดการทำงานไปห้านาทีปุ๊บมันก็จะกลับมาทำงานมาอีกห้านาทีประมาณนี้นะครับผมกินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด หน่วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ลดลงมาลดจากของเดิมลงมาประมาณ ศูนย์จุดสี่ หน่วยนะครับจากที่มันไม่ตัดการทำงานเลย ต่อมาครับผมผมมาทดสอบอีกนะครับก็คือเปิดให้มันตัดการทำงานเองเลยชั่วโมงแรกมันกินไฟอยู่ที่ ศูนย์ จุดเจ็ด หน่วย ก็คือห้องมันยังไม่เย็นยังไม่อะไรประมาณนี้นะครับมันเลยกินไฟประมาณนี้แต่คอมแอร์ตัดการทำงานนะครับตัดประมาณกี่ครั้งไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคอมแอร์มันตัดการทำงานนานมากก็คือนานประมาณสักแปดนาทีเกือบสิบนาทีได้นะครับผม ส่วน อ่าชั่วโมงต่อไปก็คือห้องมันเริ่มเย็นแล้ว มันก็ตัดการทำงานบ่อยขึ้น แล้วก็นานขึ้นกว่าเดิม ก็กินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หน่วย ก็สรุปให้เลยว่ายิ่งคอมแอร์ตัดการทำงานบ่อย ยิ่งประหยัดค่าไฟนะครับ ยิ่งบ่อย ก็คือหนึ่งคอมแอร์ตัดการทำงานบ่อยสองคอมแอร์ตัดการทำงานนานอ่าประมาณนี้ก็คือมันจะประหยัดค่าไฟนั่นเองนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้คอมแอร์มันตัดการทำงานบ่อยๆนานๆอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่จะไปเลือกเลยว่าชอบแบบการทำงาน อ่าตัดการทำงานบ่อย หรือว่าชอบแบบตัดการทำงานนานอะไรประมาณนี้ก็ลองไปดูนะครับ ว่าชอบแบบไหน หรือแอร์เรามันเป็นแบบไหน <laughs> อะไรประมาณนี้ ลองไปสังเกตดูเอานะครับ ก็คือหายสงสัยกันใช่ไหมว่าคอมแอร์ตัดการทำงานบ่อยๆมันประหยัดไฟจริงไหมจริงครับผมทดสอบให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วนะเนี่ย คือผมทดสอบแบบนี้หลายคลิปมากเลยนะครับผมโอเคครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ